อันนาเธอขอเลือกเกมเดโมมันก็แค่เอ่อ,อเพย์ไทม์สี่สิบนาทีมันแค่เกมเฮอลเลอร์อรีอกเกมหนึ่งองเนาะเออยู่ชูแท็บไทม์ for อทู m อลเกมอัฟเตอร์ดิสโหลดนานจังวะโอโอ้เฮ้ยเฮ้ยอ้าว อู๋กระตุกนิดนึงมีกระตรุกนิดนึงเอ่อ W S D เป็นเอ่อ W เป็นเดินหน้า A เลี e, ้ยวซ้าย D เลี้ยวขวาอ่าเบรกหรือว่าย้อนกลับก็เป็น S นะส่วน F เป็นไฟฉาย Space Bar เป็นเบรกมือ Tab เป็นรีสปาวมันมีรีสปาวด้วยเหรอเอ่า Camera Control Click the Side Up the Screen ท t โรเทต e c a ค e r a and แอนเชิงวิวก็คือคลิกที่บนตัวหน้าจอแล้วก็ทำการโรเทตขยับขยี้นเอ่อมุมกล้องเนาะยันสึกตลอดเลยเ uh, อ่อเอ็ก r โป h ด c a ค่ t เดอะจ d แอนด์ดิฟายวัดแอนบีอ๋อเหมือนจะว่าไอเคอร์เซอร์เมาส์เนี่ยเราสามารถไปมีแบบว่าปฏิสัมพันธ์กับของอย่างอื่นได้โอเค อ,อย่างแรกเลยนี่เริ่มกลัวเกมแล้วอาจจะเล่นไม่ถึง20เอ้ยเล่นไม่ถึงเพย์ทามที่เขาต้องการ yeah, ดเนะเจี๊ยบจีเซสปิดได้ปะเขาเรียนวันลุ่งเล้เด,ดโมเดโมเดโม่ยักไม่ได้เปิดปิดแค่เพลงอาฮะโย่เปิดปิดเปิดปิด

I played it because it speaks to something a lot of folks are buzzing about these days. If you've been watching TV or reading the headlines, you probably noticed it. Everyone seems to be talking about the end times, the rapture, and how the Oh, it slow. A Do And even... if you somehow to But now that I've gone and popped your bubble, don't go hitting the panic button.

อย,อย่านะอย่านะจะเพิ่งเริ่มนี่แค่เริ่มอสัตว์ใจเย็นจะจำกูก็พอ,พอลอง,ลงกูกลนะัวผมกลัวแล้วเนี่ยจริงกดไลค์กดแชร์ได้ทุกคนดูความกลัว,วเป็นอาหารดูกูกลัวเป็นอาหารแล้วกัน Oh whoa, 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 whoa those predictions were happening fifty years ago too, and now I'm an old man and can tell you from first hand experience that nothing came of any of those predictions. In fact, if we were keeping score, we should be on Jesus's six or seventh. Yo, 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 right now, yo, yo. And that's in my lifetime alone. So let's just say history hasn't oh. been too kind to those dime store prophets. The corporate but here's what I really want to get across, and Yo. I hope you're leaning in close for this one. The rapture is not something to fear. It's the fulfillment of God's promise Oy. to bring us home to him for eternity. Now, some of you might be thinking, but Todd, you can say that, but I feel it's too soon. Well, let me remind <laughs> you, God's timing is never early, never late. It's right, always perfect. เวลาเดี๋ยวนะครับนึ่นะเอ่อผมรู้สึกว่าปรับเป็นมีเดียมชาร์โดว์วีซิงเพนเตอร์อ่าไม่ใหม่โอเคผมว่าปรับให้มันกลางๆเออเดีลื่นข้อเดิมเนี่ยโถ่เอ้ยปรับสูงน้ำหอกเลยเฮ้ยแล้ววะ

Let's go ควดกลัวเลยวะ่ะเฮ้ยแย่ละ <c oughs> คนแม่ง เอ้าอืต้องไปทางนี้เหรอกูต้องอัญเชิญผู้เชชาญดีครับวัสดีทุกคนนี่เข้ามาจอยเข้ามาจอยกันนะวัสดีครับอันนี้รอคนมาเพิ่มสักครู่ครับ อยู่คนเดียว2คนมันเหงาเปล่าเปี่ยวอยู่ต้องหาคนเพิ่มเอาละในวันนี้ผมมาอยู่ในเกม am nemo นะก็ถ้าผมลงคลิปก็คงเป็นช่วงเล่นไปเรื่อยนะทุกคนนะก็นะนี่คือเกมผีผมไม่รู้ว่าจะได้ลงอะไรเมื่อไหร่แต่อัดไว้ก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้คืออยู่ในไลฟ์สดตอกๆนะทุกคนไลฟ์สดติก t อกก็ ามารถมากดติดตามได้นะครับวันนี้อ่าแล้วก็ฝั่งบ้านแดงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กับช่องผมด้วยแล้วกันเป็นกาลังใจให้ช่องผมด้วยสาเหตุที่มาไลค์เกมนี้ทนที่จัดเพราะว่ากกลัวนะอย่างน้อยมาไลค์เผื่อมีคนเข้ามารับชมก็อยู่บนเพื่อนผมได้โอ้โหมืดตืบอา้าวทุกคนเอาแล้วไงอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้คือผมเล่นมาแสดงว่าตรงนี้เป็นจุดเซฟ เดินเพื่อนผมหน่อยนะทุกคนกลัวสึกลัวเหลือเกินโยโย่เอผมจะเล่นจบไหมเนี่ยทุกคนทุกคนทุกคนเอล ยังไงดีอ้าวแล้วทุกคนก็หนีหนีไปหมดเลยเราลองไปซ้ายดิก่อนเราไปขวาอ้าวแล้วไง โอ้จีซัสช่วยด้วยกูแย่แล้วกูคิดถูกคิดผิดมาเล่นเกมนี้โออกูเห็นแล้วกูเห็นอะไรอ่ะกูแย่แล้วี่เกิลเจเดยเห็นป่ะทุกคน อาเปิดไม่ติดเบรแล้วไงอ่าแม่สาวฮึบนะกันใจกันเจย์ูดฟังแล้วเนี่ยอดฟังแล้วเอาละไอ้หนูไปใส่ไปเฮ้ยโอ้ขอบคุณสวรรค์เฮ้ยโอ้ย ยังไงลังไงต่อโอ,อ้ไม่โอ้ยยยยโอ้ยเจอสอะไรอ่ะลีเฮ้ยโอเคอ,อ,อ,อ้าวยูสจะดีฮึโอยูดูโดนผีช่วยไล่ แล้วไงต่ออ่า uh, อ like ิทแท็กไลท์อมันยิงอ่ามูมเมนท์เอดไลท์โอ้โอ้ไม่รู้อ่านไม่ออกเว้ยไป Let's go how to survive l e n stop s stopping at the red stop, stop. Refill your battery แล้วก็จิตใจแล้วก็ลด เออเช็คมันคือเช็คควไอโอเคขอบคุณสวรรค์ขอบคุณครับเปิดไฟได้ไหมเอยเปิดไฟได้แล้วเปิดไฟได้แล้วแล้วต้องไปทางไหนต่อไปขวามางเลยนี่ถอดฟังถอดฟังแค่นี้ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้แล้วโยยโอเคนี้ก็ขอบคุณมากเลยเพื่อนเลยโยยขับรถในถนนสายสี่ ยี่ผู l ับเด็ดเน็กอ๊บชิดนี่วู้ยจิตใจของข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้ารู้สึกวัไหวเหลือเกินว้าี๋ยวนะเสียงหายเยว เสียงเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรกันว่นดวีฮัลโหลอนุญาตเช็คก่อนเสียงไม่เข้าฮัลโหลเสียงไม่เข้าเสียงเกมไม่เข้าเผื่อไว้ปิดเด้อจะเลินพรแล้วไง รถไปปิดตอนไหนวเนีะ่ะแย่แล้วไงสักครู่นะทุกคนมันเป็นที่อะไรหรือเป็นเพราะว่าผมถ่ายทอดสดทีนี้เอ๊ะรือเป็นที่อะไรอทุกคนแย่ yeah, แล้วหูฟังมันไม่ได้ยินเสียงเฮ <c oughs> ดโฟนฮัลโหลดีินยัง เกมไม่มีเสียงวอดเดี๋ยวนะออปชั่นเสียงเอา้าเรดีโอกรุบว่าอยู่บักโถ่อยซ็งโอเคไปแค่นี้พอไปวัดไปวัาได้โอ้ อะไรเดียวดีอะหอถ้ามาถูกทางกะมามาถูกทางเสียงจะมาะใช่ไหมโหอ,อะไรวะเนี่ยโหตะวแวบเลเฮ้ยโ้ เดี๋ยวค่อยมาอ้าวบังคับซะด้วยาวแล้วจิ๋งขอบคุณขอบคุณทีหลังไม่ต้องเกมทีหลังไม่ต้องอจจประจัยวะมันคืออะไรอะท่ออะไรวะโอ้บังคับซะด้วย ซสายอัพปีซ้ายก็ได้วะถูกปะเนี่ยถูกแหละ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  เฮ้ยแนี้ก็พอช่วยได้อืดียวเบอรแล้วกูลงไงไหน ขับรถหยุดการกระทำของเองซะิดทางวะเนี่ยิดทางวะเนี่ยอ้าวผิดทางเนวนเอ๋อ ơi thấm thầm mày, Bye. con ôi ào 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 mày Myself. <laughs> Luckily, oh, my my, my, my. She's young and went back to playing with her toys after I told her I wasn't sure. But then, who is <laughs> a biting boy? Hmm. Gun couple up soon. That's the part of us God created to last forever. When the time comes, it's <sighs> our spirit. We have these temporary bodies that were born with God. Okay, hey, hey. hey, hey. <laughs> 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 เฮไปเลยกูลังโอ้ท่านไฟฉายมีหมดแต่ปเป็นเรคือเราจะไปทางไหนทางนี้ถูกป่า เหมือนจะถูกหรือเปล่าไม่ถูกเว้ยมีทาน<อ>มึงบังคับกูมาทางนี้เนี่ยนะิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเกม

ทักไม่สนุกเกมนี้แล้วดิคือผมอาจจะเล่นไม่จบนะพูดตามตรงนะทุกคนเพราะว่าบิวเลยเกินบิวเลยเกินเกม จีสัตช่วยลูกด้วยสงสัยต้องไปทางหลัก oh. ทางนี้น่าจะทางหลักเฮ้ย わっ。 น่าจะถูกแล้วอ้าวมาว่าัดเห็นิตัวนแแ้ว oh s h ไวไมไปเฮ้ยโอ้ยกูรู้สึกไม่สนุกแล้วกูรู้สึกไม่สนุกแล้วทุกคนเอาละผมว่าแค่เซฟแรกกูไม่ผ่านแล้วแหละโอเคทุกคนผมว่าพอแค่นี้ดีกว่ารู้สึก หมดสน,น,นุกเลยนะก็สําหรับคลิปนี้หรือไลน์นี้ก็ต้องอา่าวางขอขอลงไลฟ์ไปก่อนแล้วกันนะอู้ส่งไลฟ์ไลฟ์เพิ่งเห็นนะขอบคุณคนระับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้หรือไ like ลน์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะเพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วรู้สึกง,งุนกินจอมีแล้วเนี่ยตอนแรกก็กลัวแต่หลังงุนกิดมากเลยนะก็อ่ะสำหรับ,บไลน์น<ไ>ี้ ลงแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบรีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาดูไลฟ์ช่องผมใน Tik t o k นะก็มีลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะใต้ description แล้วก็สามารถดูเด็ดมาได้นะทั้ง2ลิงก์เลยหรือว่าจะมาดูเด็ดขึ้นจอผ่านไลฟ์ก็ได้นะก็สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้แล้วก็เกม AM Demo นะก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะเรียบ <c oughs> ไฟอาท้าดา ก็บบสรุปวันนี้ไปไหวแล้วฮะลงไลน์ละเบื่อ